สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการหุงข้าวไรซ์เบอร์รี่อย่างไรให้หอมอร่อยนะครับในสูตรนี้เนี่ยผมจะไม่ผสมข้าวอื่นเลยนะครับ จะใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ล้วนๆเลยนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่อยากจะทานข้าวขาวนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการทำกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะใช้ข้าวออร์แกนิกนะครับ อันนี้ของยี่ห้อ Raw Food นะ นี่นะครับสองถ้วยหลังจากนั้นผมจะล้างข้าวก่อนนะครับ ให้สะอาดเพราะว่าบางทีมันมีพวกฝุ่นพวกละอองเอ่อการขนส่งนะครับที่ไม่ดีเนี่ยเราเราก็ต้องล้างก่อนนะ หลังจากนั้นผมจะแช่ข้าวไว้นะครับประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะ เพราะว่าข้าวที่เป็นเปลือกแข็งนะครับถ้าเราแช่น้ำไว้เนี่ยให้เขาอิ่มตัวให้น้ำเนี่ยเขาเขาดูดซับน้ำเข้าไปเล็กน้อยเนี่ยมันจะทำให้ข้าวเรานุ่มนะครับเดี๋ยวเราพักไว้แบบนี้ สามสิบถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับขึ้นอยู่กับความเร่งรีบของเราได้เลยถ้าจะให้แนะนำนะครับก็ควรสักหนึ่งชั่วโมงนะครับกำลังดี ตอนนี้นะครับหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผมก็จะเอาน้ำไปล้างแล้วก็จะตวงน้ำใหม่นะครับ สูตรนี้ผมใช้ข้าวสองถ้วยนะครับผมก็จะใส่น้ำสี่ถ้วย ใช้ถ้วยแบบไหนเราก็ตวงน้ำจากถ้วยนั้นได้เลยนะครับ นี่นะสี่ถ้วย แล้วผมก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็หุงปกติเลย หลังจากที่มีสัญญาณจากหม้อข้าวดังเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะทิ้งไว้อีกประมาณสิบห้านาทีนะครับตอนนี้อย่าเพิ่งเปิดฝาหม้อเลยนะไม่ต้องเช็คไม่ต้องดูอะไรทั้งนั้นนะครับเราจะทิ้งไว้แบบนี้ให้มันระอุต่ออีกสักประมาณสิบห้านาทีนะครับแล้วถึงจะค่อยเปิดแล้วเราก็ถึงจะทานได้นะครับ นี่นะครับสุกเรียบร้อยแล้ว โอเคครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็ นุ่มเลยนะครับ เราต้องแช่ข้าวไว้ด้วยนะครับแล้วก็ สูตรนี้ผมจะใส่เกลือลงไปด้วยนะ เนี่ยนะครับอันนี้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ล้วนเลยนะครับไม่ได้ใช้ผสมข้าวขาวเลยสำหรับใครที่ไม่อยากจะทานข้าวขาวนะครับก็ลองใช้วิธีนี้ ในการหุงดูนะครับ สุดท้ายนี้ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ